สงบความคิด สงบจิต สงบใจ อโหพุทโธ อโหธัมโม อโหสังโฆ สงบจิตสงบใจนะท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันภาวนาออกพรรษา ของชาวพุทธเรา ซึ่งทุกท่านทุกคนก็ได้ตั้งใจในพรรษานี้ เป็นผู้สำรวมด้วยศีลนะ เจริญด้วยสมาธินะแสงสว่างด้วยปัญญา บางท่านบางองค์ก็ หลุดพ้น บางท่านบางองค์ก็นิพพาน นะเพราะว่า ธรรมะของพระพุทธองค์นั้น ย่อมเป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อยู่เสมอ พระสงฆ์เป็นผู้ชี้แนะทางสว่างให้ได้ตลอดเวลา ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสใน ความดีในธรรมะในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็ย่อมก่อเกิดประโยชน์อย่างมหาศาล ให้สำเร็จซึ่งประโยชน์สุขทรัพย์นิพพาน ทั้งประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานทางโลกและทางธรรม วันนี้พระอาจารย์ก็พูดในเรื่องของ ความสงบความคิด สงบจิตสงบใจ ในเมื่อท่านทั้งหลายสงบความคิดได้นะก็ไม่ปรุงแต่งเป็น กิเลสนะไม่ปรุงแต่งสังขาร ให้เป็นกิเลส เมื่อสงบจิตได้นะไม่ถูกนิวรณ์ครอบงำนะก็เป็นผู้ ผ่องใส
ขณะนี้เป็นเวลา8 นาฬิกา
ท่านทั้งหลายสงบใจได้นะก็เป็นผู้หลุดพ้นใจไม่กำเริบ การที่เราสงบความคิดสงบจิตสงบใจก็ย่อม ทำให้เรานั้น ไม่มีความคิด สับสนไม่มีความคิดวิตก ไม่มีความคิดกลัวกังวลในสิ่งใดไม่ อาลัยเสียดายห่วงหวงในสิ่งใด เพราะสงบความคิดได้นะก็ไม่ก่อให้เกิด การดำริไปในกาม ในการพยาบาทในการเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ก็สามารถที่จะอโหสินะได้ นะแล้วไปได้ไม่ตอกย้ำได้ เมื่อสงบจิตนะนิวรณ์ต่างๆนะไม่ว่ากามฉันทะพยาบาทง่วงเหานอนฟุ้งซ่านลังเลสงสัย ก็ระงับดับไปก็เป็นผู้ที่ มีจิตตื่นรู้และเบิกบาน เซ็นนั้นจะเน้นให้เรามีความสงบความคิดสงบจิตสงบใจอยู่เสมอ สงบใจได้ใจไม่กำเริบนะ เมื่อใจไม่กำเริบนะเราก็ไม่ต้อง มีใจที่เดือดร้อนหรือว่ามีใจที่ ติดขัดข้องคาใน กิเลสในกรรมในวิบากในโลกในสังสารวัฏ ซึ่งจิตที่ไม่กำเริบนั้นใจที่ไม่กำเริบนั้นนะก็พลอยทำให้ชีวิตนั้น ไม่ต้อง ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะจะได้ตื่นเต็มที่จะได้หลุดพ้น ทั้งหมด ทั้งใจนะไม่ส่วนใดส่วนหนึ่ง เซ็นเน้นย้ำนะเน้นเตือน นั้น ให้เรานั้นมีความ สงบทั้งความคิดจิตและใจอยู่สม่ำเสมอ เพราะว่าเมื่อเซ็น ตื่นเต็มที่ในทุกๆคนนะก็ทำให้เรานั้น เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามารถ อุทานออกมาได้ว่าอโหพุทโธพระพุทธเจ้าดีแท้หนอ อโหธัมโมพระธรรมดีแท้หนอ อโหสังโฆพระสงฆ์ดีแท้หนอ ก็เพราะว่าเกิดจากความสงบนี่แหละนะ จะไม่มีความสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อเราสงบความคิด นะก็จะมองเห็นตามความเป็นจริงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะมองเห็นความเป็นจริงในโลกในสังสารวัฏ ที่ธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นโลกทั้งหลายเราไม่ควรหวั่นไหวไปกับโลก ที่มีทั้งความเจริญและความเสื่อม ในโลกธรรมต่างๆนะไม่ควรไปเศร้าหมองไม่ควรไปวุ่นวายกับโลกธรรม เมื่อเราสงบจิตได้นะเราก็สามารถระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก่อให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธามั่นคง ไม่หวั่นไหว เมื่อเราสงบใจได้นะไม่ใจไม่กำเริบนะไม่ว่าศีลสมาธิปัญญาญาณวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ความไม่กำเริบแห่งใจเราเป็นผลที่เรามองเห็นจากการที่เราสำรวมในศีล นะเจริญในสมาธิเจริญในปัญญาเจริญญาณเจริญฌาน เกิดความหลุดพ้นเป็นวิโมกข์วิมุตตินะสุญญตานิพพานในที่สุดก็เกิดความไม่กำเริบแห่งใจ ยิ่งในช่วงออกพรรษาเทศกาลนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ทำสิ่งเหล่านี้นะสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายในท่ามกลางและที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นมงคลกับ ชีวิตของทุกๆท่านทุกๆคนที่ ตั้งใจดีแล้วนะและก็ประสบความสำเร็จเป็นส่วนมาก ที่ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่ายังไม่สงบความคิด ยังไม่สงบจิตยังไม่สงบใจ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจตัวเอง ในการทำให้สำเร็จอย่างที่กล่าวมา ซึ่ง ถือว่าประสบความสำเร็จนะ1 ปีที่พระอาจารย์ ตั้งสาขา2อาศรมชนกานต์สาขา2นี้มา ได้แสดงธรรมมา3 เดือนเต็มๆ แล้วก็นอกพรรษาที่ผ่านมาก่อนเข้าพรรษา1 ปีเต็มที่แสดงธรรมมาให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังธรรมะเช้า1 รอบเย็น1 รอบ บางวันก็มี2 รอบ มีบางวันก็มี3 รอบ ซึ่งท่านทั้งหลายได้ขยันขวนขวายในการศึกษาธรรมะ ฟังธรรมะ สนทนาธรรม ใคร่ครวญธรรม และเห็นแจ้งในสัจธรรมทั้งหลาย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการแสดงธรรม และก็ท่านทั้งหลายก็ประสบความสำเร็จในการรับฟังธรรมะและปฏิบัติธรรมและเห็นแจ้งในธรรมะ และในสื่อ ออนไลน์ต่างๆ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเสนอธรรมะให้กับผู้ที่สนใจ ผู้ที่มีความศรัทธาเริ่มใสอยู่แล้ว และศรัทธาเริ่มใสยิ่งๆขึ้นไป และก็ได้กำจัดอกุศลธรรม อกุศลธรรม ในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความสว่างสงบเย็นนะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งดี แล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุและอโหสินะอนุโมทนาสาธุในธรรม และก็อโหสิกรรมในกิเลสของสัตว์ทั้งหลายที่ได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ที่ได้เกื้อกูลกันก็อนุโมทนาที่ได้เบียดเบียนกันก็อโหสิ เพราะคนเรามีสติก็ทำความดีขาดสติประมาทก็ละเว้นความชั่วไม่ได้ ก็ถือว่าต้องอโหสิกรรมซึ่งกันและกันจะได้สำรวมระวังในการต่อไป ก็ท่านทั้งหลายเจริญงานเจริญในธรรมก็อนุโมทนาสาธุที่ท่านทั้งหลายเจริญในธรรม แล้วก็อโหสิที่ท่านทั้งหลายประมาทนะขาดความยั้งคิดขาดความสงบนะขาดความหลุดพ้นก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ารอบต่อไป ในวันต่อไปก็คงจะดีขึ้น ก็ขอให้เสร็จประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญสุขหังเสติ สงบความคิดสงบจิตสงบใจอโหพุทโธอโหธัมโมอโหสังโฆ สาธุสาธุสาธุ